ค่ะต่อมานะคะเราจะทำการบันทึกรายการค้านะคะ วันที่ 20 มกรารับคืนหม้อแบตนะคะ 1 หม้อนะคะ จากร้านสมศักดิ์การช่างนะคะ อ้างถึงใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ขายนะคะ เลขที่ 722 นะคะ และออกใบลดหนี้ให้ลูกค้านะคะ กลับมาที่โปรแกรมบัญชีนะคะ และให้เข้าที่ระบบขายนะคะ Workflow แล้วก็มาที่ใบลดหนี้สินค้านะคะ ให้คลิก 1.5 ค่ะ ใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ คลิกโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่นะคะเราจะทำการให้โปรแกรมรันให้นะคะ ส่วนเลขที่เอกสารเราจะใส่นะคะ 722 ค่ะ วันที่ก็จะเป็นวันที่ 20 01 58 นะคะ รหัสลูกค้าเราจะใส่จุด enter นะคะ คือร้านสมศักดิ์การช่างนะคะ โปรแกรมก็จะแจ้งว่าตอนนี้มียอดหนี้ 4,922 บาทนะคะ กดโอเคค่ะ เรามาที่ค้นหาเอกสารนะคะ เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ มาที่เลขที่ภายในนะคะ กดจุด enter ค่ะ
3-4 ชั่วโมงนั่นแหละ รู้เรื่อง
ค่ะ เราต้องการลดหนี้นะคะ เอกสารใบสุดท้ายนะคะ คือ 722 นะคะ ให้กดเลือก enter ค่ะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ โปรแกรมใช้อัตรา SI ใช้อัตรา SI ค่ะ ต้องการลดจำนวนหรือไม่กด yes ค่ะ อันนี้หม้อแบตนะคะ 2 หม้อแต่เราต้องการคืนแค่ 1 หม้อนะคะ นี่ค่ะ กด 1 หม้อแล้วกด enter ค่ะ คลิกโอเคค่ะ แล้วกด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะทำการบันทึกบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ดังนั้นเนี่ยเดบิตสินค้ารับคืนและส่วนลด 2,300 บาท ภาษีขาย 161 บาท ลูกหนี้การค้า 2,461 บาท กด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมถามว่าจะพิมพ์หรือไม่เราไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ โปรแกรมจะทำการเคลียร์หน้าจอมาให้นะคะ เพื่อให้เราบันทึกต่อ แต่นี่เราไม่บันทึกต่อแล้ว ให้เรากด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ